มาพบกับเตนะคะในคลิปความรู้ที่เตแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีข้อมูลใด ๆ ที่น่าสนใจสำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเต
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องมุมมองของ Larry Fink ซี อี โอ BlackRock นะคะ จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดบนเวที Forbes ค่ะ มีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็เรื่องภาวะผู้นำในยุคนี้ด้วยค่ะ
ครับ คือบทสัมภาษณ์เนี้ยฟิงเขาเน้นอยู่ สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะ ที่เขาบอกว่าเออคนอาจจะยังไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่
เรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกเลยคือ ปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐครับ เขาใช้คำว่าเอออยู่ในระดับวิกฤตแล้ว ที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่เป็นเอ่ออัตราเร่งมันครับ
อัตราเร่ง
ใช่ครับ คือจาก แปด ล้านล้านดอลลาร์ใน สองร้อยยี่สิบสาม ปีแรกของประเทศเนี่ย มันกลายเป็น สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ในแค่ ยี่สิบห้า ปีหลังสุดนี้เอง
โห สามสิบหก ล้านล้านเหรอคะ จาก แปด ล้านล้านใน ยี่สิบห้า ปี
ครับ เพิ่มขึ้นเร็วมากๆ เขาเลยมองว่าเป็นสัญญาณอันตรายมากๆ ครับ
ตัวเลขน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ แล้วเอ่อฟิงค์เขามองทางออกเรื่องนี้ยังไงคะหนี้เยอะขนาดนี้ การตัดลดงบประมาณอย่างเดียว ดูเหมือนจะไม่พอหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เขาบอกชัดเลยว่าตัดลดอย่างเดียวไม่พอหรอก แล้วก็อาจจะทำไม่ได้จริง ๆ ด้วยในทางการเมืองอะครับ สิ่งที่เขาเสนอคือต้องไปเน้นปลดล็อกการเติบโตทางเศรษฐกิจแทน
ปลดล็อกการเติบโต
ครับ ต้องมี real growth คือโตจริง ๆ หักเงินเฟ้อแล้วให้ได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีไปเรื่อย ๆ ซึ่งก็อืมท้าทายอยู่นะครับ เขาเชื่อว่าทางเดียวที่จะทำได้คือต้องพึ่งเอ่อพลังจากภาคเอกชน ไม่ใช่งบรัฐบาลอย่างเดียว
เติบโต สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี่ก็สูงเหมือนกันนะคะ แล้วการปลดล็อกที่ว่านี่ต้องทำยังไงคะ เขาได้บอกไหมคะว่าต้องส่งเสริมเอกชนตรงไหนเป็นพิเศษ
เขาเน้นเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครับ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการปรับปรุงกฎระเบียบภาครัฐ
กฎระเบียบ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการขออนุญาตต่างๆ หรือที่เขาเรียกว่า permitting นะครับ ต้องทำให้มันเร็วกว่านี้มาก ๆ โครงการจะได้เดินหน้าไวขึ้น แล้วก็มีอีกจุดคือเขาชี้ไปที่เงินก้อนใหญ่มาก ๆ ที่อยู่ในกองทุนตลาดเงิน หรือ money market funds นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มีอยู่ตั้ง สิบสอง ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยครับ เงินพวกเนี้ยปกติมันเน้นปลอดภัยผลตอบแทนต่ำใช่ไหมครับ เขาเลยมองว่าต้องหาวิธีเอ่อจูงใจให้เงินส่วนเนี้ยมันไหลไปลงทุนยาวๆในเศรษฐกิจจริงบ้าง เพื่อให้มันเกิดการเติบโตที่สูงขึ้น
น่าสนใจมากค่ะ การดึงเงิน สิบสอง ล้านล้าน จากตลาดเงินมาลงทุนระยะยาว ซึ่งเอ่อมันก็น่าจะเชื่อมกับอีกเรื่องที่ฟิงก์กังวลด้วยใช่ไหมคะ เรื่องการเกษียณของคนอเมริกัน
ถูกต้องครับ เชื่อมกันเลย ฟิงค์มองว่าระบบปัจจุบันเนี่ย คนออมเงินส่วนใหญ่เหมือนเป็นเจ้าหนี้ คือฝากเงินซื้อพันธบัตร ซึ่งผลตอบแทนระยะยาวมันอาจจะไม่พอใช้หลังเกษียณนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาเลยเสนอว่าต้องกระตุ้นให้คนมาเป็นนักลงทุนมากขึ้น คือไปลงทุนในหุ้นในบริษัท ให้ได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจจริง ๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินเกษียณได้ดีกว่า
เข้าใจเลยค่ะ นอกเหนือเรื่องเศรษฐกิจใหญ่ ๆ แล้ว ฟิงค์เขาก็พูดถึงเรื่องภาวะผู้นำยุคนี้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ เขาบอกว่ายุคเนี้ยที่แบบว่าโซเชียลมีเดียมันเร็วทุกอย่างโปร่งใส เชื่อมถึงกันหมดเนี่ย ผู้นำองค์กร โดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ ข้ามชาติอย่าง BlackRock เองเนี่ย ต้องระวังเรื่องการสื่อสารมากๆเลยครับ ต้องสื่อสารอย่างเป็นระบบสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องแสดงจุดประสงค์ หรือ Purpose ขององค์กรให้ชัดเจน
คำว่า purpose หรือจุดประสงค์ในความหมายของฟิงค์เนี่ยเออมันหมายถึงอะไรคะในบริบทนี้ ไม่ใช่แค่กำไรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่กำไรครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่าองค์กรมีบทบาท มีความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียยังไงบ้าง และที่สำคัญคือ Purpose นี้ต้องปรับตามบริบทของแต่ละประเทศที่เข้าไปทำธุรกิจด้วยนะ
ปรับตามบริบท
ครับ เขาใช้คำประมาณว่าต้องเป็นญี่ปุ่นในญี่ปุ่น เป็นอิตาลีในอิตาลี คือต้องเข้าใจต้องเคารพวัฒนธรรมความคาดหวังของท้องถิ่น ไม่ใช่เอามาตรฐานเดียวจากสำนักงานใหญ่ไปใช้หมด การสื่อสารต้องละเอียดอ่อน ต้องปรับตามผู้รับสารด้วยครับ
โห นี่เป็นมุมมองเรื่องผู้นำที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ คือต้องนำทั้งข้างในองค์กรและยังต้องบริหารความสัมพันธ์กับโลกข้างนอกที่หลากหลายมากๆ ท่ามกลางความโปร่งใสที่ว่านี้ด้วย
ใช่เลยครับ เขาถึงบอกว่าแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงเองก็ยังต้องการการนำทางที่ชัดเจนจากผู้นำสูงสุดเลย ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนแบบนี้ ผู้นำต้องสื่อสารทิศทาง ความรับผิดชอบ จุดประสงค์องค์กรให้เคลียร์ให้ชัดเจน สร้างความมั่นใจให้ทุกคน ทั้งพนักงาน ลูกค้า สังคมโดยรวมครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากมุมมองของ Larry Fink นะคะ ก็คือสหรัฐกำลังเจอความท้าทายใหญ่ๆ สอง เรื่องเลย เรื่องแรกคือสถานะการคลังที่น่าห่วงจากหนี้มหาศาล อีกเรื่องก็คือความท้าทายของผู้นำในโลกยุคใหม่ ที่มันเชื่อมต่อกันหมด โปร่งใสไปหมด
ครับ แล้วทางออกที่เขาเสนอก็ไม่ใช่การตัดลดหรือหดตัวนะ แต่เป็นการปลดล็อกการเติบโต โดยใช้พลังจากภาคเอกชน จากตลาดทุน เปลี่ยนความคิดจากการพึ่งรัฐมาเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนระยะยาวเข้ามามีส่วนร่วม ส่วนเรื่องผู้นำก็ต้องปรับตัว ต้องสื่อสาร Purpose ให้ชัด แล้วก็ต้องปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละที่ด้วย
ฟิงเขาก็ยังทิ้งท้ายแบบมองบวกในระยะยาวนะคะ เขาเชื่อว่าถึงแม้ระยะสั้นมันจะมีความกังวลความไม่แน่นอนสูง แต่ระยะยาวเนี่ยพลังของนวัตกรรม อย่างพวก เอ ไอ หุ่นยนต์อะไรพวกนี้ แล้วก็ศักยภาพในการแก้ปัญหาของมนุษย์เอง จะเป็นกุญแจสำคัญนำไปสู่ทางออกได้ ทีนี้คำถามที่น่าชวนคิดต่อสำหรับเราก็คือว่า ท่ามกลางความผันผวนทั้งเศรษฐกิจการเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ แนวคิดเรื่องการปลดล็อกการเติบโตระยะยาว ผ่านการลงทุนภาคเอกชนแบบที่ฟิงค์เสนอเนี่ย มันมีความเป็นไปได้จริง ๆ แค่ไหน แล้วมันต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้างคะ ถึงจะทำให้เกิดขึ้นได้จริง
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เตก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส เอ ไอ นะคะ ที่นำ เอ ไอ มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with เอ ไอ พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า สามสิบห้า บทเรียน มี สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหา การพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ เอ ไอ มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ ยี่สิบ คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง หกพันห้าร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ ไลน์แอดได้เลยค่ะ